ชีวิตนี้อุทิศเพื่อลูก แอนนี่ บรูคสุดยอดคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ต้องการพิสูจน์ให้ลูกเห็นว่าเพื่อลูกแล้วแม่คนนี้ทำได้ทุกอย่างจริงๆ
แอนไม่ต้องการพิสูจน์ให้โลกเห็นหรอกว่าแอนเป็นผู้หญิงที่ดีหรือไม่หรือยังไง แอนต้องการพิสูจน์ให้ลูกเห็นเฮ้ยแม่คนนี้คือที่ดีที่สุดแล้ว
เห็นแล้วก็ต้องชื่นชมการเลี้ยงลูกของแม่แอนเลย แม้ว่าน้องทีคายุจะไม่ได้เรียนโรงเรียนนานาชาติแต่ก็เก่งภาษามาก ล่าสุดคว้าเหรียญทองอันดับหนึ่งของประเทศ จากการประกวดพูดสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม สร้างความภูมิใจให้กับคนเป็นแม่ได้อย่างดีเลยทีเดียว แม่แอนเชื่อว่าการปูพื้นฐานของลูกให้แน่นจะทำให้ลูกเติบโตขึ้นมามีคุณภาพ และที่สำคัญคือพ่อแม่ต้องโตไปพร้อมๆกับลูก เหมือนเป็นเพื่อนกัน เป็นแม่ที่ให้ความเป็นมิตรทำให้ลูกสามารถพูดคุยกันได้หมดทุกเรื่อง และมีพื้นที่ให้ลูกได้สยายปีกโบยบินในแบบที่เขาต้องการ ซึ่งแม่แอนและน้องทีคายุก็เปิดอกคุยกันหมด แต่กว่าชีวิตของแม่แอนนี่กับลูกชายจะลงตัวแบบนี้ แอนนี่ก็ผ่านเรื่องราวมาเยอะมาก สู้ชีวิตมาแล้วทุกรูปแบบ ช่วงที่เป็นขาลงก็เรียกได้ว่ามืดแปดด้าน ไม่มีงานในวงการ ไม่มีเงิน จนต้องแยกจากลูกน้อยไปทำงานต่างประเทศอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่แอนจะผันตัวเข้ามาเป็นแม่ค้าไลฟ์สด แต่ก็ถูกคำพูดรบๆของชาวเน็ตวิจารณ์กลางไลฟ์บั่นทอนจิตใจ จนแอนต้องหยุดไลฟ์ไปพักหนึ่งเลย
บูลลี่เรื่องหน้าตารูปร่าง คือคุณไม่ซื้อเราไม่ได้ว่า แต่คุณก็ก็อย่าด่าให้มันมากนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พาดพิงถึงตัวเองยังพอทนได้ แต่พอพูดถึงลูกชายแอนจะไม่ทนจริงๆ เดินหน้าเรียกร้องความยุติธรรมจนในที่สุดก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เห็นกันมาตั้งแต่แม่แอนอุ้มท้องน้องทีคายุ จนวันนี้น้องโตเป็นหนุ่มแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลง แถมยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามกาลเวลาก็คือความสวยของแม่แอนนี่ที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าช่วงหนึ่งจะดูโทรมไปบ้าง แต่ปัจจุบันคือผิวขาวอมชมพู ออร่าความสวยสะพรั่งฟุ้งมากๆ โดยแม่แอนก็มีตัวช่วยดีๆมาดูแลสุขภาพความสวย เปล่งปลั่งจากภายในสู่ภายนอก ด้วย Positive Lycopene ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นเพียงหนึ่งเม็ดเทียบเท่ากับกินมะเขือเทศ สามสิบสาม ลูกเลยล่ะค่ะ มีตัวช่วยดีๆแบบนี้นี่เอง แม่แอนถึงได้ดูสาวดูวัยรุ่นขนาดว่าทำงานหนักไม่ค่อยจะมีเวลาได้ดูแลตัวเองก็ยังเป๊ะอยู่เลย
แมนใช้อะไรทำไมหน้าดูเด็กจังทำไมผิวดีจัง ในวัย สี่สิบ บวกๆแบบนี้ก็อยากจะบอกว่ารู้สึกดีมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเราดูแลผิวหน้าเราได้ดีนะคะ แม่แอนไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะ มันเป็นความภาคภูมิใจอะแล้วแม่แอนชอบมากๆเลยนะคะ
หน้าสดดูอ่อนเยาว์มาก สมัยนี้ผิวขาวอย่างเดียวไม่พอ ต้องขาวอมชมพูดูมีมิติ สดใสสุขภาพดี มองเผินๆเดินกับลูกชายคือนึกว่าสาวที่ไหนเลยทีเดียว ใครที่อยากจะสวยเหมือนแม่แอนก็สามารถสั่งซื้อ Positive Lycopene ได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 หก ศูนย์ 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 หรือ ไลน์ แอท ดับเบิลยู เอ็ม ที วี ค่ะ
Positive Lycopene จากมะเขือเทศได้ไลโคปีนจากมะเขือเทศตัวนี้ คุณถามคำเดียวกินเนี่ยต่อวันเนี่ยกินไหวไหมต่อวันเนี่ยกินไหวไหมได้ไลโคปีนขนาดนี้ได้ผิวสวยใสขนาดเนี้ยต้องกินมะเขือเทศถึง สามสิบสาม ลูกกันเลยทีเดียวนะคะคุณขา